อยากรู้กันหรือเปล่าครับว่าม่อนที่เราจับมาตั้งนานเนี่ยแล้วเราจะเคลียร์กระเป๋าม่อนเนี่ยเราจะใช้เวลาลบเวลากี่นาที สวัสดีครับผม Woody นะครับยี่ห่าพบกันเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะมาลบม่อนทิ้งนะครับผมซึ่งทำไมผมถึงลบม่อนผมต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือ GO FES มันจะเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นวันที่สิบเจ็ดอ่ะเป็นวันจับม่อนถูกไหมวันที่สิบแปดเป็นวันตี raid นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลบเคลียร์กระเป๋าม่อนใช่ไหมเพราะว่ากระเป๋าม่อนตัวนี้ผมเต็มเต็มหนักมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีแบบ ผมไม่อยากซื้อกระเป๋าใหม่อ่ะเอาง่ายๆแล้วก็ผมก็จะพยายามลบตัวที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาลบตัวที่ไม่จำเป็นออกกันดีกว่านะครับอยากจะบอกว่าคลิปนี้นะครับใครไม่ใจแข็งพอนะครับปิดคลิปไปเลยนะฮะเพราะเราจะเชือดม่อนที่แบบทุกคนอาจจะทำให้ทุกคนจิกหมอนได้ครับคิดว่ามันน่าจะลดกระเป๋ามากๆนะครับโดยตัวที่ผมลบก็จะมีอ่าพวก shiny ที่ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็มี Legendary ที่แบบไร้ค่านะฮะแล้วก็มีหลายๆตัวที่ผมอาจจะไม่ได้เอามากล่าวถึงนะตอนนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอยากเห็นผมเชือดมอนแบบ เน้นๆนะรอดูกันได้เลยโอเคตอนนี้ผมเปิดเกมเข้ามาแล้วนะครับเปิดเกมเข้ามาตอนนี้ก็กระเป๋า max ผมนะครับมันที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจะบอกว่ามันจะเต็มแล้วนะฮะเราก็ต้องลบทิ้งบ้างนะครับตัวไหนที่มันไม่จำเป็นเงี้ย ไอ วี กากๆหรือ Legendary กากๆอย่างเงี้ยเออเราก็จะลบทิ้งไปบ้างนะครับ ไปลุยกันตัวที่เราจะลบก่อนก็คืออ่าตัวที่แบบเออมันไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ อ่า แล้วก็เราจะมุ่งเน้นไปที่ Legendary ก่อนนะครับแล้วก็ติ๊ก Legendary เลยฮะนี่เห็นไหม Legendary หลายตัวนะครับไม่ได้ใช้นะฮะก่อนจะลบนะครับเราจะสอนวิธีลบแบบง่ายๆนะฮะ expand group transfer นะครับผมกด allow เข้าไปนะฮะเสร็จแล้วก็ทำการลบ Legendary ได้เลยครับเพื่อนๆจิกหมอนแน่นอนครับบอกเลยนะฮะแล้วก็เชือดกันเลยนะฮะเลจิกิกัสนะครับที่เราทำการตีมานะฮะก็นับไปนะฮะตัวสิบเก้าบาทนะฮะแล้วก็เนี่ยแหละฮะสุดท้ายก็ต้องมานั่งลบแบบนี้แล้วฮะลบเข้าไปนะฮะลบเข้าไป ลบเข้าไปครับลบลบไปเลยนะครับอ่า สองหนึ่งสามหนึ่งไอวีไหนดีไม่ดีไม่รู้นะฮะเราลบแล้วนะฮะมิวทูแบบกากๆนะฮะสองสามเจ็ดสี่เหมือนจะดีอ่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ อ่าหกหนึ่งเนี่ยเนี่ยมิวทูเนี่ยลบโชว์เลยนะฮะ โอ้โหรับรองว่าจิกหมอนแน่นอนครับสี่สิบเจ็ดตัวเชือดครับผมลบซะ ไปแล้วนะฮะหนึ่งนะครับผม เราก็จะได้ candy มิวทูได้อะไรมาเพียบเลยนะฮะเกลือนะฮะลบทิ้งโชว์นะ อื้อ ลบไปเลยนะฮะ เราไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วนะฮะเราก็ ใช้เงินเรา ซื้อมาแล้วฮะซื้อตั๋วมานะฮะสุดท้ายเราก็มานั่งลบแบบนี้แหละครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บ อ่า โอเคสำหรับ Legendary นะฮะเคลียร์นะฮะเคลียร์แล้วนะฮะ จากพันเก้า กว่าๆใช่ไหมตอนนี้เหลือพันแปดร้อยแล้วฮะเราลบไปเกือบร้อยตัวเลยนะ Legendary นะฮะก็สำหรับ Legendary ก็จะลบประมาณนี้นะฮะต่อไปนะฮะ Shiny Pokemon นะครับผมที่เราจะลบนะฮะ Shiny เรามีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า ตัวนะครับผมเราก็จะหาลบบ้างนะครับผมโดยเฉพาะหมูที่มาล่าสุดนะครับเราก็เริ่มลบเลยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ Shiny มันต้องลบทีละตัวผมต้องมานั่งลบทีละตัวเวรกรรมแบตจะหมดนะฮะลบจนแบตจะหมดนะฮะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแบตก้อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะฮะเรากลับมาแล้วฮะเมื่อกี้แบตหมด <laughs> โอเคเรามาลุยกันต่อนะครับเจออ่าตอนนี้ก็จะลบ shiny กันต่อนะครับโอ้โหแม่ง โอ้โหกิโบเต็มเลย เฮ้ย แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วนะฮะโอ้อีวูเยอะมากนะฮะอีวูเยอะมาก เนี่ยเอามาทำไมเนี่ยหกสิบเอ็ดเนี่ย ลบไปนะฮะ ลบไป ชิโกริต้านะฮะลบครับ โหเบลดำเยอะมากนะฮะ เนี่ย ซี พี ขนาดเนี้ยเอามาทำไมครับเนี่ย ซี พี ขนาดนี้เอามาทำไมฮะ เหลือไว้ทำไมเนี่ย Woody นายจะเก็บไว้ทำอะไรครับ ลบไปสิครับ ซี พี แปดสิบกว่าเนี่ยเหลือไว้ทำไม แปดสิบร้อยหนึ่งนะฮะลบทิ้งได้เลยครับตัวที่จะเอาไว้ก็คือ ซี พี สูงๆนะครับผม เราจะเอาไว้เทรดกับชาวบ้าน ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมพี่ไม่เอาไปเทรดล่ะพี่พี่น่าจะเทรดได้ตัวดีกว่านี้นะ ผมอยากจะบอกว่าการเทรดนะครับมัน shiny มันเทรดได้วันละตัวนะฮะและคิดดูผมต้องมานั่งเทรดทุกวันอะแล้วแบบโอ้โหเยอะมากอะผมขอลบทิ้งดีกว่าฮะ <laughs> ง่ายสำหรับผมดีกว่านะฮะ โอ้โหเบคอนว่ะเก็บไว้ก่อนดีไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนดีกว่านะฮะ โอ้โหสล็อต สล็อตเยอะมาก สล็อต ซี พี ห้าร้อยเองเหรอเนี่ย ลบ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  สล็อตนี่จากคอมมูนะฮะสวนจุฬาร้อยปีนะฮะที่เราไปจับกันนะฮะคลิปนี้ นั่นแหละครับโอดิชนี่จากไต้หวันนะฮะ เยอะเกินละเยอะเกินเยอะเกินไม่ได้ไม่เอาละอะไรกันเนี่ยเยอะมากขี้เกียจลบแล้วเนี่ย โอ้โห มีแกนบูอีกเหรอ โอ้โหไอ้พวกล่างๆอ่ะเหมือนผมจะคัดไปแล้วนะครับเพราะว่าผมจะเอาไว้ ปั้นต่อไง แต่พวกปลาเงี้ย ลบได้เลยครับเพราะผมจำได้ผมไป จับที่ปลาจีนนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะจำได้ว่าวันที่เป็นคอมมูปลาผมไม่ได้เล่นแล้วผมก็ไปจับที่ปลาจีนนะครับก็เลยได้มาส่วนนี้ก็เริ่มเข้าถึงช่วงอ่า GO Fest แล้วครับ GO Fest ก็จะมีราวๆนี้นะฮะแล้วก็เข้า Community Community Day Porygon นะฮะ Porygon เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไป trade เข้าอ่า Nintendo Switch นะครับแล้วก็เอาเดี๋ยวจะเอาเข้า Pokemon Sword นะครับผม ก็ปล่อยมันไปก่อน แล้วก็ Charmander นี่เก็บไว้เป็นตัวเลือกนะครับเพราะว่าผมจะเอาไป trade ให้ ไอ ดี รองนะครับส่วน Electabuzz นี่ลบได้นะ Electabuzz ลบได้นะครับ อ่าลบก่อนนะครับอ่า Machoke นะฮะ Machoke นี่เก็บไว้ trade กับ ไอ ดี รองนะฮะเอออันนี้เข้า GO Fest สองพันยี่สิบแล้วนะครับอ่าฮะตรงนี้ก็ Snivy Snivy ลบได้ลบได้ Snivy ลบได้นะฮะ ลบไป ไม่ใช่อะไรหรอกผมขี้เกียจมานั่งกดลบทีละอันไงมันมีฟังก์ชันที่แบบให้ลบ shiny ได้ง่ายๆไหมนี่ Swablu เงี้ยลบได้นะฮะ มีเยอะนะครับผม โอ้กีเบิลนี่ก็น่าจะไว้ trade น่าจะหมดแล้วนะ ทั้งหมดของเราจากเมื่อกี้ shiny เหลือเท่าไหร่นะครับเราจะเหลือประมาณสี่ร้อยสามตัวนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้ดีกว่าในการลบ shiny นะครับแล้วก็ลบ Legendary นะฮะ อะไรกันครับเนี่ยข้างบนหมอลงหมอลำอะไรกันวะเนี่ย Discord นะฮะ Discord ดังนะฮะผมขึ้นไปปิดไมค์ดีไหม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ดีกว่านะครับก็มาลบให้ทุกท่านดูนะครับว่าผมเคลียร์โปเกมอนยังไงนะครับตอนนี้เหลือ พันเก้า พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หรือ พันแปดร้อย นั่นแหละเออช่องผมก็จะเหลือประมาณอ่าสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยสิบเอ็ดในการจับโปเกมอนในช่วง GO Fest น่าจะพอนะครับต่อไปก็จะเป็นในการปั่นบอลนะครับผมก็เดี๋ยวผมค่อยออกไปปั่นบอลที่ยิมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีผมจะอัดคลิปหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มาเชือดมอน shiny กับ Legendary ให้ดูนะครับมันเยอะเกินไปแล้วจริงๆนะผมก็เลยลบออกบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะฮะเหนื่อยในการตัดต่อมากบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ข้างบนอะไรกันวะเดี๋ยวผมขอไปทักหน่อยนะฮะ